ถนนปลอดภัย Safety and Care
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมนิค โอโรโน่กับรายการถนนปลอดภัย Safety and Care นะครับรายการที่จะมาให้สาระความรู้ผู้จราจรนะครับ เช่นเคยครับหลายๆช่วงของรายการในวันนี้เราผู้มีเกียรติร่วมรายการหลายๆท่านที่จะมาให้ความรู้ในหลากหลายแง่มุมแล้วติดตามกันนะครับ
ช่วงปลุกจิตสำนึก สนับสนุนโดย
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับคุณอภิวุฒิชัยวิรุณเจริญนะครับเลขาธิการมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านเลขาครับบทบาทของมูลนิธิเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงครับท่าน
มูลนิธิเราตั้งขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็บอกแล้วว่า ช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมาย
ครับ
โครงการแรกที่เราอยากจะเริ่มช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายก็คือการช่วยเกี่ยวกับผู้ประสบภัยทางรถยนต์และประชาชนจำนวนมากเนี่ยรู้เรื่องกฎหมายจราจรน้อย ทางมูลนิธิเลยให้คำปรึกษา และช่วยฟ้อง เกิดมีคดีความขึ้นมาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น เพื่อให้รับความคุ้มครองที่เป็นธรรม สินไหมที่ได้รับเนี่ย ไม่ได้รับความเป็นธรรมเราจึงยื่นมือเข้ามาช่วย
ครับ
นะครับ
คือไม่ต้องใช้เงินเลยเหรอครับ
เบื้องต้นก็คือให้ปรึกษา
ครับ
ต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเป็นคดีความขึ้นมา
ครับ
นะอยากจะเรียกร้องค่าสินไหมที่ให้ความเป็นธรรมทางเราก็ยื่นมือเข้าไปช่วย ออกค่าใช้จ่ายด้านค่าทนายความให้
ครับ
ค่าวางศาลให้ที่มูลนิธิเราเนี่ยนะจัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันมีผู้เสียหายกับโจทก์กับจำเลย
ครับ ครับ
นะฮะฝ่ายโจทก์เนี่ยนะฮะเขามี คุณสมบัติที่จะต้องชดใช้ให้อยู่แล้วบุคคลเนี่ยเราเรียกร้องเขาเนี่ยถึงเขาจะผิด รับชดใช้ แต่เขาก็ยังไม่ชดใช้ให้ก็ได้แล้วไปฟ้องร้องอีกยาวนาน
จริงๆถ้าพูดในแง่มุมของการชดใช้จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ในแง่ของมูลนิธิมองว่าเป็นธรรมไหมครับ
ในความเป็นจริงนะฮะ
ครับผม
ผมกล้าพูดได้เลยนะยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านเนี่ยรู้กฎหมายน้อยมาก นะฮะ แล้วการที่จะฟ้องร้องต่างๆมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น บางทีอาจจะไม่คุ้มค่ากับที่เขาเสียไปเขาคิดอย่างนั้น แต่ทางเราเนี่ยเราเป็นมูลนิธิ นะฮะเราก็มองว่า กฎหมาย และความคุ้มครอง มีทั้งประกันภัย มีทั้งเจ้าภาพและบริษัทประกันภัย
ครับ
นะฮะมันก็บังคับอยู่แล้วว่าคุ้มครองเท่าไหร่ ควรจะได้เท่าไหร่ เพียงแต่ว่า ผู้ประสบภัยเนี่ยรู้น้อยรู้ไม่เท่าทัน
และทราบมาว่าทางมูลนิธิก็ยังมี เรื่องราวที่จะไป ให้ความรู้กับ ตามที่ต่างๆเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ทั้งเรามีโครงการนะฮะที่จะออกไป สัมผัสกับชุมชนเลย
ครับ
โดยเราร่วมกับอบต.ทุกท้องที่
ครับ
นะจัดให้ความรู้ให้กับชุมชนให้เรารู้ว่าต่อไปนี้นะฮะคุณเกิดอุบัติเหตุ และคุณไม่รับความคุ้มครองหรือคุ้มครองอย่างที่คุณทราบว่าคุณไม่ได้ความเป็นธรรม ทางเราร่วมกับอบต.จะเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ยังมีการอบรมให้รู้กฎจราจรเบื้องต้นเพื่อลด การเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในท้องที่เขาด้วย
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคำยืนยันจากมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะครับในแง่ของการใช้รถใช้ถนนนะครับจริงๆแล้วมูลนิธินี้ช่วยเหลือทุกเรื่องอยู่แล้วแต่ช่วงนี้จะมาเน้นเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดจากการจราจรและอุบัติเหตุบนท้องถนนนี่เยอะมาก
ครับ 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 ครับ
นะครับคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็คงยังมีให้เราได้ติดตามกันต่อกับมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะครับ
ทางผมนะฮะทางมูลนิธินะอยากให้กับทางสื่อต่างๆนะฮะ
ครับ
ช่วยเผยแพร่ข้อมูลของมูลนิธิเราเนี่ยนะฮะ ออกไปให้เราให้แบบประชาชนได้รับรู้ด้วยเพราะเราเป็นสื่อสื่อหนึ่งจากช่อง11เนี่ยนะครับมีท่านผู้ชมตอนเช้า
ครับ
จึงอยากจะขอความร่วมมือจากสื่อท้องถิ่น นะฮะทั้งเคเบิลทั้งสัญญาณ satellite ดาวเทียมต่างๆนะฮะ ถ้ามีความอนุเคราะห์ขอความกรุณาช่วยเอาสื่อเราเนี่ยนะฮะไปเผยแพร่ประชาชนรับรู้
ครับ
ในโครงการมูลนิธิเรา นะฮะ
คำไหนก็ช่วงท้ายแล้วนะครับอยากจะให้ฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนในตอนนี้ครับ
อยากให้ คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะฮะปฏิบัติตามกฎ นะฮะแล้วก็หมั่น ท่องอยู่ในใจเลยว่า รักษากฎลดอุบัติเหตุ นะฮะ
ครับ
ช่วยชีวิต ลดความพิการด้วย ครับ
ครับและนั่นก็คือเรื่องราวนะครับจากเลขาธิการมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะครับคุณอภิวุฒิชัยวิรุณเจริญนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือเรื่องราวที่ดีมีประโยชน์นะครับช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวให้ติดตามกันอีกครับ
ถนนปลอดภัย Safety and Care ถนนปลอดภัย Safety and Care ช่วง ขับขี่น่ารู้ สนับสนุนโดย
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงขับขี่น่ารู้นะครับหลังจากที่รายการถนนปลอดภัย Safety and Care เราได้พูดถึงโครงการถนนปลอดภัย Safety and Care และก็มูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายมาหลายครั้งแล้วในรายการนะครับวันนี้เรามีตัวแทนจากทั้งสองเรื่องราวมาพูดคุยกันที่นี่นะครับท่านแรกคุณธรรมโชติมหาปิตินะครับตำแหน่งรองประธานโครงการถนนปลอดภัย Safety and Care สวัสดีครับ ครับผมและอีกท่านหนึ่งนะครับคุณพิภพสุภัคสถาพรทันนะครับเป็นตัวแทนมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เรื่องราวของมูลนิธิจริงๆแล้วเป็นยังไงครับหลัก
ครับ เป็นองค์กร
ครับผม
ที่ก็ชื่อก็คือให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
ครับผม
แล้วมูลนิธิตอนนี้ก็คือมาให้การสนับสนุนโครงการถนนปลอดภัย
อ๋อ
ก็จะมาเน้นหนักในเรื่องการใช้รถใช้ถนน
ครับ
ว่าเมื่อมีการใช้รถใช้ถนน ก็จะเกิดอุบัติเหตุ ต้องมีคนรับผิดชอบ
ครับ
ความรับผิดชอบตรงนั้นจะอยู่ที่ใคร มูลนิธิจะเป็นผู้รับผิดชอบในค่าใช้จ่ายทั้งหมดในกรณีที่เข้าหลักเกณฑ์ของมูลนิธิ
ครับ
ก็หลักง่ายๆก็คือยากจน ไม่รับความเป็นธรรมหลักใหญ่ๆก็อยู่เท่านั้นนะครับ
ครับ อ๋อ
โทรมาหา เบอร์ที่มูลนิธิได้ตลอดเวลา
ครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวของมูลนิธิคร่าวๆนะครับงั้นเรามาพูดถึงโครงการถนนปลอดภัย
ครับ
Safety and Care มากนะครับกับคุณธรรมโชตินะครับเป็นไงบ้างครับโครงการนี้ครับ
ครับ โครงการนี้เนี่ยผมจะพูดวัตถุประสงค์โดยย่อๆนะ
ครับผม
ก็คือต้องการจะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย นะหรือว่ากฎจราจรวินัยจราจร
ครับ
ตลอดจนถึงมารยาทในการขับขี่แล้วก็ การใช้รถใช้ถนนให้ถูกต้องตามหลักสากล ไปจนถึงการปลูกฝังให้มีเกิดจิตสำนึกและการมีน้ำใจของการใช้ถนนร่วมกัน
อืม ครับผม
นะครับ หากเป็นไปได้เนี่ยโครงการนี้อยากจะ ก่อให้เกิดการ ปฏิบัติซ้ำๆซ้ำๆซ้ำจนเกิดเป็นนิสัย
ครับ อืมครับผม
ของการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยซึ่งสุดท้ายแล้วนะมันจะเกิดการลดอุบัติเหตุตามท้องถนนได้
ครับ ครับพูดง่ายๆสร้างความเคยชิน
ถูกต้อง
อ๋อสร้างความเคยชินในการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับก็ได้ฟังแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คงจะทราบถึงเรื่องราวของมูลนิธิและก็โครงการนี้กันแล้วนะครับในวันนี้เรามากันในช่วง ขับขี่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะมาพูดถึงเรื่องราวที่
ขับขี่ปลอดภัยครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ครับผม
บนท้องถนน
ฮะ
เกิดขึ้นจากการใช้รถใช้ถนนก็คือหลักเลยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรามาช่วยกันดูว่า
ครับผม
อันไหนที่จะป้องกันได้ อันไหนที่จะ ไม่ให้มันเกิดขึ้น
ครับผมแต่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นหมายถึงว่า
ใช่ไหมหรือเกิดขึ้นแล้ว ถ้ามัน
ฮะ
ทุกอย่างมัน
ครับผม
การใช้รถถนนหลักก็คืออุบัติเหตุใช่ไหม
อุบัติเหตุใช่
อุบัติเหตุเกิดจากอะไรความประมาทเลินเล่อ
ครับ
ความรู้เท่าไม่ถึงการนะ วันนี้เราก็จะเท่าที่ผ่านมา 3-4 เดือนมาเนี่ย
ครับผม
ผมเห็นมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผิดปกติมากเกี่ยวกับการใช้รถ
ฮะ คุณพิภพมองเห็นอ๋อครับผม
นะ ก็คือเรื่องที่ มีการถอยรถ
ฮะ
ทับเด็กที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์5ราย
อ๋อครับผม ส่วนใหญ่เสียชีวิตไหมครับ
ส่วนใหญ่เสียชีวิตนะ
ส่วนใหญ่เสียชีวิต
แล้วเท่าที่มีอยู่รายเดียวที่โชคดีผมอยากจะให้ทาง คนที่ดูแลเด็กเล็ก ใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นเพราะเด็กจะไม่เข้าใจว่าอะไรคืออันตราย
ครับ
แล้วคนขับรถ เข้าไปในสถานที่ที่รู้ว่ามีเด็กเนี่ย
น่าจะเพิ่มความระมัดระวัง
ต้องจะเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าครับ
ถ้าพูดถึงตรงจุดนี้ผมว่าโครงการถนนปลอดภัย Safety and Care น่าจะเป็น
ฮะ
ครับ
ซึ่ง
เจ้าภาพหลักเลย
ฮะใช่ซึ่งตรงนี้
ฮะ
ก็จะให้ทางคุณธรรมโชตินะฮะ
ครับผม
ลองวิเคราะห์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ละรายขึ้นมาฮะ
ฮะ เชิญเลยครับ
โครงการได้เก็บรวบรวม สถิตินะฮะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นเนี่ย เท่าที่มีการ ออกข่าวในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีจำนวน2
ครับ
ครั้ง เดือนธันวาคม1 ครั้ง
ครับ
มกราคม2 ครั้ง
ครับ
กุมภาพันธ์1 ครั้งคุณลองคิดดูซิว่าปีหนึ่งจะต้องมีเด็กเสียชีวิตเพราะเรื่องนี้กี่ราย
อืมครับผม
นะครับ แล้วก็เด็กที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยจากข้อมูลที่เราเก็บไว้เนี่ย จะอยู่ในวัยประมาณ1 ขวบถึง2 ขวบก็คือเรียกว่าพอเริ่มเดินได้ พอเด็กเดินได้แล้วนี่จะมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ เด็กเคลื่อนที่แต่เด็กยังไม่รู้จักว่าอะไรคืออันตราย
อ๋อเอาละครับเราก็พูดถึง
ครับ ไม่ใช่ครับครับก็ในมุมมองของการครับ
ในป้องกันไปแล้วเกิดขึ้นมาแล้วคราวนี้เรามาพูดถึงในแง่ของกฎหมายบ้างครับผม
ครับ ในแง่กฎหมายนะ ในแง่กฎหมายก็คือในการขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเป็นอันตรายถึงเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีโทษตามกฎหมายก็คือ กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต
ครับ
ในกรณีเสียชีวิตหรือในกรณีบาดเจ็บสาหัสก็แล้วแต่ความร้ายแรงของการกระทำที่เกิดขึ้นกฎหมายก็จะมีลดหลั่นโทษกันไปนะฮะแต่ไม่มีข้อยกเว้นนะฮะ
ครับ อืม
ถึงแม้จะเป็นลูกตัวเอง
ครับ
ก็ไม่ได้รับยกเว้นว่า
อ๋อถ้ามองในแง่ชาวบ้านในบางทีแบบเฮ้ยไม่เป็นไรลูก
ต้อง
ใช่ฮะ
ฉันหลานฉันอย่างเงี้ยไม่ผิดไม่ได้
ใช่ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะกฎหมายไม่มีข้อยกเว้นเลยว่าจะเป็นลูกจะเป็นหลานตัวเองหรือแม้แต่สามีภรรยาตัวเองถ้าทำให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ถึงแก่อันตรายแก่กาย หรือถึงแก่ชีวิตเนี่ยเป็นความผิดหมด
เราจะป้องกันยังไงในเบื้องต้นหรือว่า มีข้อคิดอะไรดีๆครับ
ก็สุดท้ายแล้วก็คงไม่พ้น ไม่ประมาทแล้วครับเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ความมีสติ
อืม
มีสติอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะฮะและสุดท้ายผมก็ยังมองว่า บางครั้งเหตุการณ์ยังไม่เกิดเนี่ย เราคิดไว้ก่อนว่ามันอาจเกิดขึ้นได้ไหมอย่างกรณีอย่างเนี้ย
ครับ
ถ้าเราคิดว่ามันอาจเกิดขึ้นได้เราควรป้องกัน นะครับไม่ใช่ให้เกิดเหตุการณ์แล้วมานั่งเสียใจกันไป
อืมครับผม
นะครับ
ครับก็ทางด้านกฎหมายแล้วครับฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับผม
ในทางด้านความรับผิดชอบ
ครับผม
ที่ว่าจะมีผู้ใดรับผิดชอบถ้าเป็น อย่างกรณีเป็นลูกเราเนี่ยก็ไม่พ้นที่เราต้องรับผิดชอบเองแต่ก็อย่าลืมว่า ใน รถทุกคันจะมี พรบประกันภัยบุคคลที่3มีสิทธิตามกฎหมายที่จะไปเรียกร้องตามพระราชบัญญัติ
ครับผม
ประกันภัยบุคคลที่3ได้แต่ว่า อย่าให้ถึงขั้นตรงนั้นเลยครับป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดครับครับ
ครับผม แม่วันนี้ก็ต้อง
ครับครับ
ขอบคุณนะครับกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับกับรองประธานโครงการถนนปลอดภัย Safety and Care คุณธรรมโชติมหาปิตินะครับแล้วก็ตัวแทนมูลที่ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะครับคุณพิภพสุพัฒน์สถาพรพันธ์นะครับวันนี้ก็ต้อง
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านไว้ตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันอีกติดตามกันต่อนะครับ
ถนนปลอดภัย Safety and Care ถนนปลอดภัย Safety and Care ช่วงชุมชนยิ้มได้ สนับสนุนโดย
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงชุมชนยิ้มได้เราอยู่กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะไนนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับท่านธนิตสุขทองครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับตำบลบางตะไนนะฮะประกอบด้วย 5 หมู่บ้านมีพื้นที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 3.7 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
มีวัดอยู่ 4 วัด 2 โรงเรียนนะฮะตรงนี้ก็คือมีเนื้อที่ประมาณ 4.12 ตารางกิโลเมตรนะฮะหรือประมาณ
ครับผม
2,565 ไร่ ในอนาคตอันใกล้นี้มหาลัยหอการค้าไทยจะย้ายมาอยู่ในพื้นที่ของตำบลบางตะไน
อ๋อเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ครับผมฮะเมื่อก่อนก็เรียกว่ากวานบางขนายก็คือแปลว่าต้นข่อยหมู่บ้านต้นข่อย
แล้วเป็นภาษาอะไรครับเนี่ย
เป็นภาษามอญครับเป็นภาษามอญนะครับ
อ๋อภาษามอญคือจริงๆแล้วพื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
จะเป็น ชุมชนมอญ
ชุมชนมอญ
ที่อพยพมาเพื่อพบรมโทที่สมภารในประเทศไทย
ครับผม อ๋อ ครับผม
นะครับก็จะมีโครงการดีๆก็คือ งานใส่บาตรขนอมในวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปีนะครับ
อ๋อครับ
งานใส่บาตรขนอมขนอมภาษามอญก็คือขนอมจีนคือขนมจีนนะฮะขนมจีน
อ๋อครับเป็นการตักบาตรขนมจีนนี่เอง
ใส่บาตรขนมจีนคล้ายๆเหมือนที่เชียงคานใส่บาตรข้าวเหนียวนะฮะแล้วยังมีอันนี้ก็คืองานสงกรานต์ถิ่นบางตะไนไทยรามัน
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะครับก็จะเป็นประเพณีมอญการแห่โน่คล้ายๆแห่ธงตะขาบเหมือนทางพระประแดง
ก็นี่ก็ อืม อ๋อครับผมครับ
ครับ ครับ
แล้วในแง่ของการบริหารงานในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลตรงนี้นะครับทานนายกได้ดูแลทางด้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครั่บ ก็คือในอนาคตอันใกล้นี้อย่างที่ทราบกันอยู่ก็คือมหาลัยหอการค้าไทยจะย้ายมาอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับผม ครับ
เราอยากทำเป็นตำบลเล็กๆให้มันน่าอยู่
อืม
นะครับเราต้องเป็นปอดสำหรับกับมหาลัยที่นี่ อีกทั้งยังต้องเป็นแหล่งอาหาร แต่สิ่งที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยคืออย่างเช่น น้ำท่วมปัญหาน้ำท่วมปัญหาอุทกภัยเนี่ยเกิดขึ้นกับเราทุกปีนะครับตรงนี้เราก็กำลังหาแนวทางการแก้ไขอยู่ทำอย่างไรให้คนในพื้นที่เนี่ยอยู่ร่วมกับน้ำได้นะครับหลักการง่ายๆก็คือเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย
ครับผม ครับ
เราอยู่บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยจะเป็นใต้ถุนโล่งอยู่แล้วนะครับน้ำเนี่ยเข้ามาทุกปีของเขาอยู่แล้วนะฮะเราก็จะไม่มีการกีดขวางทางน้ำไว้นะครับตรงนี้และ
ใช่ครับ
อันใกล้เนี่ยเราได้งบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลทำถนนท้องถิ่นเดิมเนี่ยยกระดับขึ้นมานะฮะก็พร้อม
ครับ
barrier ด้วยต่อไปเราก็จะต้องการทำเป็น bike lane ลดการใช้รถใช้ถนนโดยให้ชุมชนเนี่ยมาขี่จักรยานนะฮะใช้จักรยานนะฮะเพื่อสุขภาพด้วยสำคัญก็คือการปลูกจิตสำนึก
ครับ อ๋อเพื่อสุขภาพด้วย ครับผม
ให้กับคนในพื้นที่ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับท้องถิ่นนะครับ
โอ้อันนี้เข้ากับรายการมากเลยนะครับถนนปลอดภัย Safety and Care นะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าตอนนี้เราดูเรื่องการจราจร
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็การดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนในย่านนี้เป็นไงครับ
งานใหญ่ครับผมฮะ มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรื่องความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนะครับหลายๆก็คือตามจุดเสี่ยงต่างๆเนี่ยเราก็จะมีกระจกส่องเงาเข้าไปทำให้ประชาชนที่สัญจรเพราะว่า
อืม
อบต.บางตะไนเนี่ยพื้นที่ของตำบลบางตะไนเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดนนทบุรีกับจังหวัดปทุมธานี
ครับ
นะทางคนทางจังหวัดปทุมธานีเนี่ยจะใช้เส้นทางของบางตะไนเพื่อจะลัดออกสะพานพระราม 4นะครับเราก็จะสร้างกระจกส่องเงาทำให้คนสัญจรไปมาแล้วก็ตามจุดเสี่ยงต่างๆบางครั้งก็ไปทาต้นไม้สีขาว
อืม อ๋อ
หาให้ในยามค่ำคืนเนี่ยให้คนได้เดินทางสัญจรไปมาที่มองเห็นถนน
เป็นสีสะท้อนแสงอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
สีสะท้อนแสง ครับผมนะฮะ
จริงๆแล้วถ้ามองว่าในแง่ของความเป็นถนนเนี่ยเท่าที่ผม กับทีมงานตะกี้เดินทางมาที่นี่ยังแคบอยู่เนี่ยโครงการจะมีการขยายถนนไหมครับ
ครับผม ก็คือจริงๆอ่ะพื้นที่ของถนนของเราเนี่ยถนนเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขายกให้เป็นถนนในชุมชนหรือในหมู่บ้านนะครับเราก็จะมีแนวเสาไฟฟ้าที่เป็นแนวเขตสาธารณะอยู่แล้วต่อไปเราก็อาจจะมีการขยายถนนเพื่อรองรับกับเมืองที่มันจะเกิดขึ้น
ครับผม ครับ
นะ
ตรงจุดไหนในย่านนี้ที่ดูแล้วว่ามี ความเสี่ยงสูงบ้างครับ
ตามจุดเสี่ยงสูงๆก็คือต้องบอกก่อนว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยความเจริญกำลังจะเข้ามาระบบทุนนิยมกำลังจะเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องถนนหนทางต่างๆเนี่ยตอนนี้เราก็กันพื้นที่สาธารณะไว้เราได้ทำการจ่ายขาดเงินสะสมของสภาวันนี้มีการประชุมสภาเพื่อจะ
ครับ อืม
สอบเขตรางวัดในพื้นที่สาธารณะหรือถนนสาธารณะหรือลำคลองลำกระดงสาธารณะเพื่อจะเอา พื้นที่สาธารณะกลับคืนมาเพื่อจะมาดูแนวทางกันเรื่องสร้างถนนนะและทำให้ความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินในการสัญจรในด้านการจราจรของคนชาวตำบลบางนาและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยได้ใช้ ถนนอย่างปลอดภัย
ครับผมครับเอ๊ะบอกว่ามีตรงจุดของหน้าโรงเรียนอะไรนะครับ
นะฮะ มีโรงเรียนวัดตาลครับก็คือเป็นเขตชายแดนเป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดนนทบุรีและปทุมธานีครับมีโดยมีคลองบางตะไนนะครับ
วัด ครับ อืม
เราเพิ่งทำการรับเสด็จ พระองค์เจ้าสมสรีพระ
ครับ
ราชาธิรดามาศไปนะครับ
อื
ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นรูปแบบที่ชัดเจนนะครับต่อไปเราก็จะทำถนนตรงนั้นเป็นถนนต้นแบบ
ม ครับ
แล้วก็จะขยายมาในพื้นที่ในตำบลนะฮะในตำบลเรามีเส้นทางการจราจรประมาณ 3.7 กิโลเมตรนะครับเราก็ค่อนข้างที่จะบริหารจัดการไม่ยากนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะครับทำให้พวกเรายิ้มกันได้ที่นี่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบางตะไนนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกธนิตสุขทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะไนนะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านปลัดขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงชุมชนยิ้มได้ผมอยู่ที่ ตำบลบางแม่นางนะครับใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับอยู่ที่นนทบุรีนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับทำให้ชุมชนยิ้มได้จากท่านบันเทิงพุ่มสวัยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแม่นางสวัสดีครับท่านครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับกับการทำหน้าที่ในพื้นที่นี้มา มีเรื่องราวดีๆที่จะเล่าสู่กันฟังนะครับ
ก็มีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ชุมชนที่เราดูแลอยู่เนี่ยมันมีทั้งหมด18ชุมชนก็คือ18หมู่บ้าน
ครับ
นะฮะชุมชนเราค่อนข้างจะ ใหญ่กับที่ตำบลอื่นเขาเยอะนะครับ ก็เนื้อที่จริงๆแล้วเนี่ยมันแค่ 14.4 ตารางกิโลเมตรนะครับมีวัด3ที่นะครับแล้วก็โรงเรียน2ที่นะครับที่เราดูแลอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
การดูแลเราเนี่ย เน้นในเรื่องการพัฒนานะครับเรื่องสุขภาพอย่างหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเนี่ยบางหมู่บ้านเราก็มีเครื่องเล่นสนามให้กับ ชาวบ้านก็คือพวกฟิตเนส
อ๋อเป็นเครื่องออกกำลังกาย
นะฮะให้แก่ชุมชนนะครับในด้านสุขภาพนะครับหลายๆที่ที่เราลงไปแล้วนะครับก็มีหลายที่ที่ยังไม่ได้ลงตรงนั้นนะครับแล้วก็เรื่องถนนหนทางที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราก็ได้ประสานกับ
อ๋อ ครับ ครับ อืม
กรมทางหลวงชนบทนะครับที่ได้เส้นทางมาหลายเส้นที่ท่าน
ครับ
ให้เรามานะครับก็ประมาณบางสิ่งบางอย่างเองเราก็ไม่เพียงพอ
ครับ
เราก็ต้องพึ่งจากข้างนอกมาก็คือกรมทางหลวงชนบทที่มาช่วยเราตรงนี้นะครับอย่างที่ท่านเข้ามาเห็นทางเนี่ยฮะเราก็ได้งบจากส่วนกรมทางหลวงชนบทส่วนหนึ่งที่จะมาให้เราทำให้ถนนตรงนี้ปลอดภัยนะครับบางจุดก็ยังไม่เพียงพอแต่ส่วนใหญ่นะครับที่
ครับ อ๋อ
การคมนาคมเนี่ยจะแทบจะครบหมดแล้วเหลือเป็นส่วนน้อยนะครับที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ครับ
ครับผมครับ และมีส่วนไหนที่ดูแลเป็นพิเศษไหมฮะมาถึงจุดของถนนที่ดูว่าสุ่มเสี่ยงในการเดินทางของประชาชนใช้สัญจรทั่วไปครับ
ครับจริงๆแล้วตำบลบางแม่นางเนี่ยทางเข้าออกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ จุดสุ่มเสี่ยงเนี่ยมันก็มีส่วนน้อยแต่เราเองเราก็มีอพปรของเราพวกอาสาเนี่ยคอยตรวจตาอยู่ตลอดแล้วก็ฝ่ายโยธาเราเองเนี่ยก็ลงพื้นที่ซ่อมแซมเรื่องถนนที่จะมีปัญหา
ครับ อืม อ๋อครับผม
จุดที่ คิดว่าไม่ปลอดภัยเราก็เข้าไปทำให้มันเสร็จตรงนั้นนะครับ
ก็คือให้ความสะดวกกับประชาชนทั่วไปที่ใช้
ครับ ครับ ครับ
ทางสัญจรอยู่ประจำใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านบอกว่าถนนที่เพิ่งทำเสร็จนี่ไม่ทราบว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากที่นี่เยอะไหมครับ
ตอนนี้ที่ทำเสร็จแล้วก็คือถนนรถ เราได้งบประมาณจากกรมทางหลวงชนบทที่อยู่เขาเรียกคลองรถนะครับกำลังเสร็จนะฮะกำลังจะตีเส้น
ครับ
ค่อนข้างจะ 100% แล้วก็อยู่ประมาณสัก
ครับ
90% ที่จะเสร็จที่จะส่งมาก็ทำให้การสัญจรนะครับระหว่าง
ครับ
สามตำบล
ครับ
นะครับก็มีตำบลเสา ทุ่งหิน
ครับ
แล้วก็ตำบลบางรักพัฒนาแล้วก็มาตำบลบางแม่นางสายเส้นนี้ก็ได้ประโยชน์กับชาวบ้านเยอะมากนะครับ
ก็คือสามารถที่จะสัญจร
สัญจรได้สะดวก
เชื่อมต่อกันได้
ครับได้สะดวกมากครับตรงนี้
นะครับได้สะดวกมากเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าเสร็จไหมก็ยังไม่ 100% ดีแต่ก็ทำให้การจราจรสัญจรได้ดีขึ้น
ครับผม ครับผมครับ
นะครับได้ดีมากขึ้นครับ
แล้วทางเข้ามานี้ผมมองเห็นว่า ทางที่เข้ามาถนนที่เข้ามาเนี่ยเล็กและก็ค่อนข้างจะแคบอย่างเงี้ยตรงนี้มีปัญหาเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมครับ
ส่วนน้อยครับส่วนน้อยคือชาวบ้านที่อยู่ประจำเนี่ยเขาค่อนข้างจะรู้ว่าเขาจะขับยังไงไปยังไงนะครับแต่เราเองเราก็มีสัญญาณบอกเขาว่าตอนนี้ถึงจุดเลี้ยวจุดโค้ง
ครับส่วนน้อย ครับ
ให้เขารู้ว่าตอนนี้มันอันตรายนะคือเราก็มีสัญญาณบอกเขา
ครับผม
นะครับ คือตำบลมันติดต่อเวลาทำถนนทีมันงบประมาณใครงบประมาณมันก็จะเล็กมั่งใหญ่มั่งคือตรงนี้แต่มาตรฐานของเราเราก็ทำตามทางหลวงชนบทที่ให้มานะครับ
ครับ ครับผมครับก็ถือว่าอนาคตข้างหน้าจะมีการเพิ่มขยาย ไหลทางออกไปอีกหรือว่าเพิ่มขนาดของถนนออกไปอีกนะครับ
ฮะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ ในแง่ของท่านใช้รถใช้ถนนอยู่ด้วยเนี่ยผมอยากจะให้ฝากอะไรถึงประชาชนที่ชมรายการนี้อยู่แล้วก็ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอยู่ครับเชิญเลยครับ
ครับก็ฝากไว้นิดนึงชาวตำบลแม่นางหรือใกล้เคียงนะครับ ที่ใช้รถใช้ถนน นะครับในบ้านเราเองตอนนี้รถเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับรถ ที่รถใหม่ก็ออกมาเป็นล้านคันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะมีศักยภาพในการขับแต่ต้องระวังนิดนึง ให้กับชาวบ้านบางคนเนี่ยที่เดินข้ามถนนหนทางนะครับหมู่บ้านเราในตำบลแม่นางค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับก็ฝากนิดนึงชะลอนิดนึงเวลาช่วงเช้าที่ ชาวบ้านจะส่งลูกไปโรงเรียนนะครับช่วงเรียนกันนิดนึงคือตรงนั้นนะครับ
ครับ
ก็เอาใจใส่นิดนึงเห็นความสำคัญของชาวบ้านนะครับ
นี่คือฝากประชาชนในพื้นที่แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะให้ท่านนายกฝากไปถึงประชาชนทั้งประเทศที่ใช้รถใช้ถนนอยู่เนี่ย
ครับ ครับครับ
หลอกท่านนายกเชิญครับ
ก็จริงๆแล้วมันอยู่ที่เราไม่ประมาทซะอย่างเดียวนะครับมันก็จะไม่มีเหตุนะฮะก็ให้มีสตินะครับในการขับนะครับ
ก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้ชุมชนยิ้มได้ในย่านนี้จริงๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกับท่านบันเทิงพุ่มสวัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแม่นางนะครับแล้วก็ท่านรองทั้งสองท่านขอบพระคุณนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหลายๆช่วงในรายการของวันนี้กับถนนปลอดภัย Safety and Care ครั้งหน้าอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับก่อนจะจากกันในวันนี้ห่วงใยใส่ใจปลอดภัยทุกการเดินทางสวัสดีครับ
โครงการแรกที่เราอยากจะเริ่มช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายก็คือการช่วยเกี่ยวกับผู้ประสบภัยทางรถยนต์และประชาชนจำนวนมากเนี่ยรู้เรื่องกฎหมายจราจรน้อย ทางมูลนิธิเลยให้คำปรึกษา และช่วยฟ้อง เกิดมีคดีความขึ้นมาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น เพื่อให้รับความคุ้มครองที่เป็นธรรม